สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Link Eat Love Kill นั่นเองนะครับ
혹시 이 여자일까?
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Link Eat Love Kill นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของอึนเกฮุนที่รับบทโดยยอจินกู เชฟหนุ่มชื่อดังผู้มีฝีมือการทำอาหารอันยอดเยี่ยม ที่จู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกและอารมณ์ของโนดาฮยอนที่รับบทโดยมุนกายอง หญิงสาวที่อับโชคทั้งเรื่องการงานและความรัก ที่การเชื่อมต่อแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับน้องสาวฝาแฝดที่หายตัวไปของเขามาก่อน และได้กลับมาอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปีทำให้เขาจึงได้กลับมาตามหาความจริงที่บ้านเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเชื่อมต่ออันนี้ และเริ่มค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ของชุมชนนี้ รวมถึงความลับอันน่าตกใจของดาฮยอนเองด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับ กับซีรีส์เรื่อง Link Eat Love Kill นั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของทาง Disney Plus Hotstar นะครับ ที่โอ้โหออกมาฉายรัวๆพร้อมกันกับซีรีส์เรื่องอื่นเลย แล้วก็โดนกระแสกลบซะเงียบเลยนะครับ คือผมอ่ะเห็น teaser เห็นโปสเตอร์มาก่อนว่าแบบว่าเฮ้ยมันมียอจินกูกับมุนกายองมาเล่นน่ะก็เลยแบบว่าเออเรื่องที่ผมเก็บไว้ใน list ไปก่อนครับเพราะผมชอบนักแสดงสองคนนี้มากเลยนะครับแต่ว่าไอ้พล็อตเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูมาก่อนนะครับแล้วก็เลยได้ตัดสินใจมาดูในรอบนี้นะครับว่าเออแล้วเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำนักแสดงสองคนก่อนเลยนะครับที่ทำให้ผมมาดูเรื่องนี้นะฮะคนแรกเลยก็คือตัวยอจินกูนะครับซึ่งฝากผลงานล่าสุดนะครับในเรื่อง Beyond Evil นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเขาก็จะมารับบทนะครับเป็นเชฟหนุ่มนะครับชื่อดังนะครับที่มีความสามารถในการทำอาหารอันยอดเยี่ยมมากๆนะครับที่มาประกบคู่กับนางเอกนะครับอย่างตัวมุนกายองนะครับซึ่งมุนกายองนะครับก็เพิ่งเล่นซีรีส์ล่าสุดนะครับในเรื่อง True Beauty นั่นเองนะครับตัวมุนกายองก็จะมาเป็นนางเอกของเรื่องที่รอบนี้ก็จะมารับบทเป็นหญิงสาวที่อับโชคในเรื่องทั้งการงานและก็เรื่องความรักด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันนะครับด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆเลยนะครับก็ทั้งสองคนก็เป็นนักแสดงผมว่าเรียกว่ารุ่นใหม่แล้วกันที่ผมจับตามองทั้งคู่เลยเพราะว่าการแสดงของทั้งคู่นี่คือโดดเด่นมากๆนะครับ แต่ เรื่องนี้นะครับนอกจาก การแสดงอันโดดเด่นของทั้งคู่แล้วผมบอกเลยว่าพล็อตเรื่องไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> คือตอนแรกก็งงก็งงอยู่ชื่อเรื่องทำไมชื่อเรื่องมันยาวจังลิงก์นะฮะมีลิงก์ก็คือชื่อชื่อเรื่องหลักนะครับก็คือลิงก์แล้วก็สับย่อยเป็น Eat Love Kill นะครับพอตอนแรกก็งงๆอยู่ครับพอได้มาดูเท่านั้นแหละโอ้โหเข้าใจเลยครับว่า ซีรีส์เรื่องนี้ครับก็คือเก็บประเด็นในสี่เรื่องนี้สี่หัวข้อนี้เป็นหลักเลยก็คือการลิงก์หรือการเชื่อมต่อนะครับ Eat ก็คือการทำอาหารครับ Love ก็คือความรักนะครับแล้วก็ Kill นะ อันสุดท้ายจะดูแปลกๆหน่อยใช่ไหมครับก็คือ Kill ก็คือมีการฆาตกรรมและก็มีการสืบสวนเกิดขึ้นด้วยทำให้ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันจะเป็นธีมนะฮะเป็นโรแมนติกจริงๆกึ่งๆจะ comedy ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นโรแมนติกแฟนตาซี comedy แต่ว่าผสมผสานกับพล็อตฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนไปด้วยนะครับทีนี้ครับก็จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันต่อนะครับซึ่งตัวเนื้อเรื่องนะครับซึ่งผมจะอธิบายไปเลยนะครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับสี่หัวข้อนี้นะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยเรื่องเนี่ยครับมันจะเล่านะครับถึงตัวพระเอกอย่างตัวอึนกเยฮุนนะครับที่รับบทโดย ตัวยอจินกูนะครับซึ่งเขานะครับก็จะเป็นเชฟนะครับที่มีฝีมือมากๆครับชื่อดังมากๆแล้วเขาก็ค่อนข้างจะแบบ มีชื่อเสียงณตอนนั้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดนะครับเมื่ออยู่ดีๆก็คือมันเริ่มมีความรู้สึกของคนอื่นครับแทรกเข้ามาในความคิดของเขาอยู่อยู่ดีๆเขาก็ร้องไห้อยู่ดีๆเขาก็โกรธอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับซึ่งไอความสามารถอันนี้ครับในอดีตครับคือเคยเกิดขึ้นกับน้องสาวฝาแฝดของเขามาก่อนนะครับก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นความสามารถของฝาแฝดนะครับที่เวลาน้องสาวรู้สึกอะไรพี่ชายจะรับรู้ด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็คือเวลาเกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นอยู่ในอันตรายแล้วน้องสาวกลัวมากๆครับพี่ชายจะรับรู้เลยว่าน้องสาวกลัวมากๆแล้วจะวิ่งไปปกป้องเธออะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับตอนที่ยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยนะครับแล้วก็จู่ๆวันหนึ่งน้องสาวของเขาก็หายตัวไปอย่างปริศนานะครับแล้ววันนั้นเองก็ทำให้การเชื่อมต่อของทั้งคู่ขาดหายกันไปนะครับซึ่งทำให้พระเอกนะครับก็ได้ใช้ชีวิตนะครับในความรู้สึกผิดมาตลอดว่าทำให้น้องสาวหายไปแล้วยังคงนะครับคอยตามหาน้องสาวของเขาอยู่เรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งก็ได้มาถึงปัจจุบันนะครับที่เหตุการณ์ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี วันหนึ่งเขาก็ได้ไปลิงก์นะครับหรือว่าไปเชื่อมต่อความรู้สึกกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือตัวโนดาฮยอนนะครับที่รับบทโดยมุนกายองนั่นเองนะครับซึ่งตัวดาฮยอนนะครับก็จะเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ต้องเรียกว่าเป็นคนที่อับโชคทั้งเรื่องความรักและก็การงานมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างเรื่องการงานครับก็คือเธอก็ถูกไล่ออกจากที่เธอทำงานมาแล้วจำเป็นจะต้องมาทำงานพาร์ทไทม์นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อคอยใช้หนี้นะครับแล้วยังไม่พอครับสำหรับเรื่องความรักก็คือเธอครับไม่เคยได้รับความรักดีๆจากผู้ชายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่นิสัยไม่ดีบ้างหรือเป็นคนที่นอกใจเธอบ้างนะครับทำให้เธอก็จึงปิดกั้นความรักจากผู้ชายทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับในการดิ้นรนเพื่อการทำงานนะครับแต่ว่าเมื่อวันหนึ่งนะครับเธอก็ใช้คำว่าสุดความสามารถของเธอแล้วทำให้เธอจึงจำเป็นต้องกลับบ้านนะครับมาที่บ้านเกิดของเธอเพื่ออยู่กับแม่และคุณยายของเธอที่เปิดร้านอาหารอยู่นะครับซึ่งตัวพระเอกเองเช่นเดียวกันครับพระเอกครับก็คือเขาอะครับพอเขารับรู้ถึงการเชื่อมต่อที่มันไม่เกิดขึ้นมานานมากแล้วเขาก็เลยเริ่มสงสัยว่าแบบว่าเฮ้ยหรือว่าน้องสาวของเขายังมีชีวิตอยู่นะครับทำให้เขาเขาจึงได้กลับมาที่บ้านเกิดเพื่อเปิดร้านอาหารนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับนางเอกนะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้มา ด้วยเหตุการณ์บางอย่างแล้วกันทำให้ตัวนางเอกก็ได้มาเป็นพนักงานในร้านของพระเอกด้วยนะครับเรื่องราวมันจึงเริ่มต้นขึ้นในส่วนของลิงก์นะฮะก็คือการเชื่อมต่อระหว่างคู่พระนางว่าเกิดเหตุอะไรกันแน่นะครับที่ทำให้พระเอกนะครับจึงสามารถลิงก์กับนางเอกได้นะครับหรือจริงๆแล้วนางเอกก็คือน้องสาวของเขากันแน่อ่าอันนี้คือพล็อตแรกนะฮะจดไว้ก่อนนะฮะนี่คือพล็อตแรกนะครับก็คือความสัมพันธ์ในการลิงก์ของอ่าคู่พระนางนั่นเองนะครับและแน่นอนครับ Eat นะครับก็คือการกินอาหารหรือรับประทานอาหารก็คือการพูดถึงอาชีพของคู่พระนางในปัจจุบันที่จะมาช่วยกันเปิดร้านอาหารนะครับซึ่งบอกเลยว่าในเรื่องนี้ก็จะมีฉากทำอาหารที่ทำมาแล้วเออถ้าเกิดดูตอนกลางคืนก็จะหิวนิดหน่อยนะฮะก็แนะนำให้ดูตอนกลางวันแล้วกันนะครับอันนี้คือพล็อตที่สองที่ทั้งสองคนก็จะมาช่วยกันเปิดร้านอาหารร่วมกับทีมงานอีก สองสาม คนนะครับ และทีนี้นะครับพล็อตที่สามครับก็คือ Love นั่นเองนะครับซึ่งเป็นพล็อตที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าทั้งคู่มีการลิงก์เชื่อมต่อกันนะครับนั่นหมายความว่า ความรักนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่าพระเอกจะสามารถรับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของนางเอกอยู่เสมอนะครับทำให้ก็ต้องมารอดูครับว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยจะเกิดมาจากพระเอกจริงๆหรือว่าเกิดมาจากที่นางเอกรู้สึกแล้วพระเอกถึงจะรู้สึกตามนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นพล็อตตาม romantic comedy ทั่วไปครับที่พระนางก็แบบดูแง่งๆกันช่วงแรกดูขัดใจกันช่วงแรกแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆด้วยกันแล้วก็เริ่มปากแข็งทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็คงคงจะรักกันนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไอ้สามพล็อตแรกอ่ะจริงๆมันดูแบบเออมันก็ดูธรรมดาทั่วไปใช่ไหมฮะมันก็ดูแบบโรแมนติกแฟนตาซี comedy ใช่ไหมฮะทีนี้แหละครับ Kill ครับพล็อต Kill เนี่ยน่าสนใจสุดเลยนะครับซึ่งมันทำให้นอกจากเอ่อจะเป็นพล็อตที่มันโดดออกมาจากของส่วนอื่นแล้วมันขยายสเกลใหญ่มากเลยนะครับใครนึกไม่ออกนะครับผมให้นึกถึงเรื่อง Beyond Evil เลยครับที่อ่ายอจินกูเพิ่งเล่นนะครับก็คือการฆาตกรรมนะครับหรือว่าคดีที่เกิดขึ้นในชุมชนที่บอกเลยว่ายังคลี่คลายไม่ได้อย่างปมแรกเลยก็คือน้องสาวของพระเอกหายไปไหนหายอย่างไรและใครเป็นคนทำนะฮะอันนี้ก็คือปมแรกเกี่ยวกับพล็อตของ Kill นะฮะอันที่สองก็คือว่าด้วยการด้วยเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองนะครับโอ้โหไอคนในชุมชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านทั่วไปตำรวจนะครับหรือแม้แต่คุณแม่และคุณยายของนางเอกทุกคนดูน่าสงสัยหมดเลยนะครับเพราะว่าทุกคนดูตื่นตระหนกตกใจกับการกลับมาของพระเอกมากเลยว่าเฮ้ยเด็กคนนั้นกลับมาแล้วซึ่ง <laughs> มันมันสร้างบรรยากาศอันน่าสงสัยให้กับชุมชนนี้มากเลยว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นหรือมันมีปมอื่นๆหรือว่าคดีอื่นๆที่ชุมชนนี้เก็บไว้อีกหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจมากๆและนอกจากนั้นเองนะครับพล็อตของ Kill ไม่ใช่จบแค่นี้นะครับเพราะว่าอ่ะเท่าที่เราฟังมานะครับโอ้โหพล็อตพระเอกนี่คือดูวุ่นวายมากเลยอ่ะอยู่ดีๆก็มีการเชื่อมต่อกับผู้หญิงต้องมาเปิดร้านในบ้านเกิดตัวเองแถมที่สำคัญก็คือต้องมาตามหาความจริงว่าน้องสาวของเขาหายไปไหนหรือว่ามันคือนางเอกหรือเปล่า หรือคนในชุมชนมันเกี่ยวอะไรกับการตายของน้องเขาหรือว่าการหายตัวไปของน้องเขาหรือเปล่าทำให้ทุกคนดูตกใจที่พระเอกกลับมาฝั่งนางเอกก็ใช่ย่อยครับ ของนางเอกเนี่ยผมจะพยายามจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับว่าพล็อตเกี่ยวกับอะไรแล้วที่เหลือเนี่ยค่อยไปเดากันในเรื่องต่อเพราะมันมันเป็นการส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักๆของเรื่องนี้เลยนะครับคือตัวนางเอกครับนอกจากจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนี่ยเธอยังมีคล้ายๆกับว่ามีความซวยอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่ามันมี stalker คนหนึ่งนะครับก็คือคนที่ทำงานของเธอครับที่คอยตามติดเธอตลอดและชอบแอบอ้างว่าเธอเป็นแฟนเขานะครับแล้วก็ตามสไตล์ของ stalker ครับก็คือมันจะมีคล้ายๆกับอาการหลงผิดนิดๆหนึ่งทำให้ด้วยวันหนึ่งนะครับที่มันเกิดการแตกหักมาแล้วนางเอกพยายามจะหนีกลับเข้าบ้านแล้วไอ้ stalker คนเนี้ยมันตามนางเอกมาแล้วพยายามที่จะทำร้ายนางเอกนะครับแล้วจู่ๆเหตุการณ์ก็ตัดไปครับนางเอกฟื้นขึ้นมาอีกทีพบว่าไอ้ stalker คนนี้ครับนอนจมกองเลือดไปแล้วแต่ที่น่าตกใจกว่าครับว่าใครเป็นคนทำหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็คือเมื่อคุณแม่กับคุณยายของนางเอกครับมาพบกับผู้ชายที่นอนจมกองเลือดอยู่สิ่งที่พวกเขาทำนะครับก็คือการที่เอาศพไปกำจัดอยู่ในตู้เย็นนะครับซึ่งทำได้แบบเป็นมืออาชีพมากๆเลยซึ่งสร้างความสงสัยให้กับทั้งนางเอกและคนดูมากๆเลยว่าเฮ้ยทำไมคล่องจังอะหรือเคยทำมาก่อนนะครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นอันวุ่นวายของพล็อตของฝั่งนางเอกว่าไอ้ศพเนี่ยครับที่เอาไป ใส่ไว้ในตู้เย็นครับบังเอิญว่าเป็นตู้เย็นของพระเอกนะครับแล้วก็วันดีคืนดีครับไอ้ศพนี้ก็ใช้คำว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับศพนี้บางอย่างนะกันอ่าไม่ spoil ในเรื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไอ้ศพเนี่ยหรือว่าร่างเนี่ยที่อยู่ในตู้เย็นครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมันทำให้ คู่พระนางครับรวมถึงคุณแม่คุณยายครับต้องมาหาความจริงเกี่ยวกับไอ้ผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าปมเนี้ยยาวและวุ่นวายมากๆนะฮะทำให้นะฮะก็ถ้าเกิดจะพูดถึงสรุปพล็อตเรื่องของเรื่องนี้ก็คือมันจะเป็นพล็อตเกี่ยวกับว่าพระเอกจะต้องมาตามหาว่าน้องสาวของเขาหายไปไหนแล้วก็มาสืบหาว่าทำไมพระเอกถึงจะมาลิงก์กับนางเอกได้ส่วนนางเอกครับก็ต้องมาคอยพะวงคอยมาระแวงกับ พระเอกเนี่ยว่าจะเจอศพเมื่อไหร่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับศพผู้ชายคนนี้นะครับที่ทำให้เธอครับต้องนอนฝันร้ายมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอทุกอย่างมาเริ่มใช้คำว่าเดินเดินเรื่องไปเรื่อยๆครับก็ได้พบกับความจริงเบื้องหลังในชุมชนนี้ครับเพราะว่าตัวละครทุกตัวมันดูมีความลับทุกตัวละครทุกตัวมันมีอะไรที่ปกปิดไว้นะครับแม้แต่ตำรวจก็เองก็ตามทุกคนมันมีปมในใจตลอดครับซึ่งมันก็คอยจะมาระเบิดคอยจะมาคลี่คลายในตอนท้ายๆแน่นอนนะครับก็สำหรับพล็อตเรื่องหรือว่าในเรื่องของตัว Link Eat Love Kill ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับก็หลังจากที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วประมาณหกตอนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่รีวิวยากมาก <laughs> คือ คือผมไม่รู้ว่าผมจะเอ่อใช้ใช้คำว่าผมจะจัดหมวดหมู่ไอซีรีส์เรื่องนี้มันอยู่ในหมวดไหนก็ตามนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับก็คือชื่อเรื่องคือ Link Eat Love Kill ใช่ไหมครับมันมีทั้งสี่พล็อตนี้ครับเข้ามาผสมกันอย่างกลมกลืนมากๆเลยมีทั้งแฟนตาซีในการที่พระเอกกับนางเอกลิงก์ความรู้สึกกันได้มีเรื่องการทำอาหารที่พระเอกเปิดร้านอาหารแล้วก็ทำร่วมกับนางเอกมีพล็อต love line กับคู่พระนางที่มันดูก็เออมันฟินจิ้นนะครับตามภาษาสไตล์อ่า love comedy ทั่วๆไปแล้วก็มีพล็อตฆาตกรรมครับที่เกี่ยวกับทั้งการหายตัวไปของน้องพระเอกนะครับรวมถึง อ่าเกี่ยวกับศพนะครับของ stalker นะครับที่อยู่ในตู้เย็นของพระเอกด้วยนะครับมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้โหอีลุงตุงนางมาก สิ่งที่ผมเจอจากเรื่องนี้นะครับก็คือเขาดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างดีนะผมบอกก่อนก็คือเขาก็ค่อยๆเฉลยปมออกมาแต่ปัญหาก็คือว่าค่อยๆเฉลยมาจริงยังเฉลยไม่จบด้วยแต่ก็เริ่มสร้างปมอื่นเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมาโยนตัวละครเข้ามาเพิ่มโยนเหตุการณ์ที่ทำให้น่าสงสัยชวนหงุดหงิดเข้ามาเพิ่มอีกนะครับทำให้ก็เลยแบบว่า เป็นเรื่องนึงที่ปรับอารมณ์ไม่ค่อยทันเหมือนกัน คือกำลังดูฉากแบบว่าโหไล่ล่าเลยนางเอกกับพระเอกกำลังเจอคนร้าย ทำนู่นทำนี่อยู่กำลังเครียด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 เลยวิ่งมาปุ๊บสักพักหนึ่งพอเหตุการณ์คลี่คลายลงสักพักมองตากันอ้าวมีความรู้สึกเริ่มปิ๊งปังกันโรแมนติกเฉยโรแมนติกอยู่ดีๆอ่ะแม่โผล่มาก็เป็นจังหวะโบ๊ะบะตลกถีบพระเอกตกข้างทางอะไรอย่างนี้บ้างครับมันก็เลยแบบเป็นช็อตที่แบบว่าผสมผสานได้แบบ <laughs> เออปรับอารมณ์ไม่ทันดีเหมือนกันแฮะแต่ว่า ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานที่ อ่าเขาค่อนข้างทางผู้กำกับกับคนเขียนบทค่อนข้างจะเกลี่ยบทได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรโดดเลยครับทั้งว่าทั้งๆที่เรื่องนี้มันดูแฟนตาซีมากเลยแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเน้นแฟนตาซีจ๋าๆเลยแฟนตาซีเนี่ยเหมือนเป็นแค่หนึ่งในองค์ประกอบในการดำเนินเรื่องนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะคอหลักของเรื่องนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันคือการมาสืบสวนหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพล็อตของพระเอกเองหรือว่านางเอกเองเนี่ยอันนี้คือคอหลักเลยครับโดยที่เขาก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องมันตึงเกินไปโดยการใส่ความแฟนตาซีมาใส่ความ comedy มาใส่ความโรแมนติกเข้ามานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณเป็นสาย rom-com สายโรแมนติกแฟนตาซีแล้วคาดหวังว่าจะมาดูอะไรที่มันผ่อนคลายสมองนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> เรื่องนี้ไม่ใช่นะฮะเรื่องนี้มันจะทำให้คุณแบบปวดหัวทำให้คุณต้องมานั่งคิดทำให้คุณแบบเอ่อคาดเดาตอนต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าผมลองแล้ว คาดเดาไม่ได้จริงๆครับบทมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเรื่องนี้ครับอะไรที่คุณคิดว่ามันน่าจะใช่มันก็คือไม่ใช่ครับสำหรับเรื่องนี้จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายที่แบบว่าชอบการวางโครงเรื่องที่สลับซับซ้อน ชอบพล็อตเกี่ยวกับการสืบสวนหาความจริงผมว่าถ้าเกิดใครดู Beyond Evil มาเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกันบางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ซีรีส์เอาประเด็นนี้มาเล่นแล้วทำได้น่าสนใจมากก็คือประเด็นของ Stalker นะครับที่ตอนแรกดูเหมือนมันจะแบบเป็นพล็อตสั้นๆนะครับแล้วก็จบแป๊บเดียวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเขาได้มีการวางโครงเรื่องของ Stalker ได้อย่างแยบยลมากๆนะครับรวมถึงความรู้สึก หรือผลกระทบนะครับของเหยื่อนะครับหรือว่าของหญิงสาวนะครับที่ต้องโดน stalker เหล่านี้ครับมารังควานในชีวิตนะครับว่าพวกเธอต้องทรมานยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับซึ่งความรู้สึกนี้ครับก็ได้ถ่ายทอดนะครับมามาให้คนดูอย่างผมได้แบบชัดเจนมากๆเลยก็เลยแบบเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าแบบเออมันจะเน้นเอ่ สืบสวนฆาตกรรมจัดๆเลย เพราะ rom-com แฟนตาซีทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วผมบอกเลยว่าคู่เคมีนะครับของมุนกายองแล้วก็ยอจินกูคือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะว่า นักแสดงสองคนนี้ผมถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่ผมก็ขึ้นหิ้งไปแล้วอ่ะเพราะว่าแบบเชื่อมือได้เลยว่าเขาตีบทแตกนะครับโดยเฉพาะยอจินกูนะครับที่สามารถแสดง character ของคนที่แบบเป็นคนที่นิ่งขรึม แต่ว่าพอบทที่จะมีอารมณ์ของนางเอกมาแทรกก็คือเขาสามารถร้องไห้ได้ทันที สามารถโกรธได้ทันที หรือสามารถตกใจได้ทันทีนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายอจินกูสอบผ่านการแสดงในเรื่องนี้มากๆ ส่วนมุนกายองอ่ะผมว่าบทมัน เหมาะกับเธออยู่แล้วนะ เพราะว่าเวลาได้บทอะไรที่เกี่ยวกับเป็นนางเอกที่ค่อนข้างแบบใสซื่อค่อนข้างค่อนข้างที่แบบจะไม่ไม่ได้แบบเน้นเป็นคนที่ฉลาดอะไรมาก แต่ว่าเน้นที่แบบว่าเป็นคนจริงใจเป็นคนน่ารักเนี่ยโหมุนกายองเนี่ยเหมาะกับบทนี้มากๆ แล้วก็คือเรื่องนี้คือสอบผ่านเลยนะครับ ก็เลยทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Link Eat Love Kill นะครับก็คือถ้าคุณเป็นสายที่ชอบแนวฆาตกรรมสืบสวนการหาความจริงเบื้องหลัง เหตุการณ์นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยสำหรับสายนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบแนวแฟนตาซีก็คือการที่แบบแบบมีพลังพิเศษ การที่พระเอกนางเอกสามารถเชื่อมต่อความรู้สึกกันได้เนี่ยแล้วก็เอามาขยี้กับปม love line เอามาขยี้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของพวกเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็น่าสนใจมากๆ ก็เรียนเชิญเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของมุนกายองแล้วก็ยอจินกูครับเรื่องนี้คือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างจะดึง character ของนักแสดงทั้งสองคนออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าปมปัญหาต่างๆนะครับ จะคลี่คลายออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดเดาหรือเปล่านะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Link Eat Love Kill นั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Link Eat Love Kill นะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียว ก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับ ทุกวันจันทร์และก็วันอังคารนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย